7.20 วัตถุมวล 2 กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาที ชนกับวัตถุอีกอันหนึ่งมวล 1 กิโลกรัม ซึ่งเคลื่อนที่ไปทิศเหนือด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที หลังจากการชนกันวัตถุแรกเคลื่อนที่ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 3 เมตรต่อวินาที จงหาขนาดและความเร็วของวัตถุที่2นะครับก็ถ้าเราวาดภาพเนาะ เรามีวัตถุนะครับ2กิโล เคลื่อนที่ไปทิศจะให้ทิศนี้เป็นทิศเหนือนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว6เมตรต่อวินาที เข้าไปชนกับวัตถุหนึ่งนะขนาด1กิโล เคลื่อนที่ไปทิศเหนือด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาที หลังการชนพบว่าวัตถุ M2 เนี่ยหลังชนวัตถุที่2เคลื่อนที่ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะด้วยความเร็ว3เมตรต่อวินาทีก็ถือว่าถ้าบอกว่าตะวันออกเฉียงเหนือก็ถือว่าเป็นมุม45องศานะครับให้หาขนาดความเร็วของวัตถุทั้งสองก็ถ้าเราเขียนในรูปของเวกเตอร์เลยเราได้ผลรวมของโมเมนตัมรวมก่อนชนเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมรวมหลังชนนะครับโมเมนตัมรวมก่อนชนก็จะมี M1 นะครับ M1 U1 บวก M2 U2 เท่ากับ M1 V1 บวก M2 V2 นะครับ อันนี้คือ m1 อันนี้คือ m2 อันนี้คือ m1 อันนี้คือ m2 นะครับ เราก็จะพบว่า ถ้าเราแทนค่าตัวเลข m1 คือ 2 กิโลกรัม ทิศทางคือลบ6 i บวก m2 คือ 1 กิโลกรัม ทิศทางคือ 10 j หลังชน m1 คือ 2 ทิศทางคือ 3 โคไซน์ 45 i บวก 3 ไซน์ 45 j นะครับ m2 มวล 1 กิโลกรัม เวกเตอร์ความเร็วคือ v นะครับ จากตรงนี้เราแยกองค์ประกอบแกน x แกน y เราได้ฝั่งซ้ายเป็นลบ 12 i บวก 10 j มีค่าเท่ากับ 4.24 i บวก 4.24 j บวก v 2หรือ v 2ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 16.24 i บวก 5.76 j เมตร per sec ถ้าเราหาขนาดของความเร็ว v 2 ออกมาเราก็จะมีค่าเท่ากับ square root ลบ 16.24 ยกกำลังสองบวก 5.76 ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ 17.23 เมตร per sec มุมซีตาก็คือ arctan 5.76 หารลบ 16.24 ได้มุมเท่ากับ 160.5 องศานะครับ เทียบกับแกน x